สวัสดีครับอยู่กับผมนะผม kpyyoutube เนาะ เหมือนเดิมครับจะมาทำ ขนมหวานครับวันนี้ อยู่บ้านเนาะอากาศร้อนๆขอขออนุญาต ถอดเสื้อหน่อยครับ ร้อนมาก วันนี้มาทำ ขนมหวาน เปียกสาคูนะครับผม ข้าวโพดขนุนนะครับโอเคไปดูเลยครับ วัตถุดิบของเรา เนี่ยเรากำลังหั่น
ข้าวโพดที่ต้มแล้ว
ข้าวโพดนะครับผมข้าวโพดหวานนะผม
ที่เราต้มสุกแล้ว
เราต้มสุกแล้ว โอเค มีสาคูครับผมแช่ไว้อยู่ครับโอเคเดี๋ยวให้ดู นี่ครับผม สาคูเราแช่น้ำไว้แล้วเมื่อกี้นี่เราเอามาเสด็จน้ำแล้วโอเค หนึ่งข้าวโพดสองสาคูนะครับ ครับผม แน่นนี่คือขนุนครับผม ขนุน ข้าวโพดเนาะ โอเคเดี๋ยวแกะขนุนนะครับแล้วมีกะทินะครับผม กะทินี่น่าจะเป็นกะทิลมควันนะครับผม หรือว่ากะทิธรรมดาดี
กะทิกล่องธรรมดาก็ได้ลมควันก็ได้แล้วแต่
อืมโอเค ขออนุญาต เตรียมจัดเตรียมวัตถุดิบก่อนนะครับ ต่อไปนะครับผมตั้งน้ำให้เดือดนะครับ เอาสาคูที่เราแช่น้ำมาลงไปเลยนะครับผมลงที่หม้อหม้อน้ำที่เดือดนี่ครับใส่ลงไปเลย คนนะครับผมคนอย่าให้สาคูติดกันนะครับ
ให้สาคูสาคูติดกัน
คนก่อนคนก่อนนี่เป็นสาคูใบเตยนะครับ นี่ครับ ต้องน้ำให้เดือดนะครับผมย้ำเลย คนคนคนอย่าให้มันติดกันเนาะ มันก็มีติดบ้างครับผมแต่ไม่ให้ติดเยอะเนาะประมาณนั้นแหละ
ไม่ติดเหรอ
โอเค ครับคนไปเรื่อยๆจนกว่า เม็ดสาคูจะสุกนะครับดูดูให้มันใสๆครับผมมันจะสุก
ใส
โอเคครับ ครับผมลำดับต่อไป จะเป็นการ น้ำตาลเทน้ำตาลลงไปนะผมน้ำตาลทรายแดงนะครับ
ความหวานตามใจชอบ
หลังจากที่ สาคู สุกแล้วนะครับ สาคูใบเตยนะครับผมนี่ครับสีสันเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมีขนุนนะครับผม ขนุนสุก ปอกไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ข้าวโพดหวานนะครับผม หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนี่ครับใส่ลงไป นะครับผม ใส่ลงไปให้หมดนะครับ ซึ่งข้าวโพดเราไปซื้อที่ตลาดมานะผม นะครับเปียกข้าวโพดนะครับผม เดี๋ยวกะทิ กะทิเราจะแยกอีกหม้อหนึ่งนะครับผม เราจะเคี่ยวกะทิ ให้หอมแล้วก็ตักมาราดอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค จังหวะนี้เรา อ่า เปิดไฟไว้อ่อนๆนะครับผมตามลงด้วย ขนุนนะครับ ขนุนนี่จะหอมมากนี่ครับ โอเค ใส่ให้หมดนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะครับผมว่าความหวานได้หรือยัง อยู่ที่ความชอบนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะครับผม คือว่าจะร้อนนะครับ นี่ครับ โอ้ยหกหกหก อืมอร่อยครับ
หวานไหมหวานได้ หรือว่าจะหวานอีก
อีกนิดนึง เพิ่มความหวานนิดนึงครับ เนี่ย <coughs> ตั้งไฟให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งแล้วผม มันจะน่ากินมากนะครับ เอาสีสันหน่อยครับ สาคู ข้าวโพดขนุนนะครับผม เดี๋ยวลำดับต่อไป เราจะเคี่ยว กะทินะครับซึ่งเป็นกะทิอบควันเทียนนะครับผม
อันนี้
โอเค
น้ำตาลทรายละลายแล้วนะได้แล้ว
ได้แล้วครับผมนี่ ตอนนี้เสร็จแล้วครับ ผมกะทิ ซึ่งเราใช้เป็นกะทิกล่องนะครับผมอบควันเทียนนะครับ เรากำลังเคี่ยวกะทิอยู่ครับหอมมากนะครับผม นะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆนะครับผม นี่ครับ ครับผมหลังจากนั้นเราก็เติมเกลือลงไปใน เนี่ยกะทินิดนึง ก็เกิดความ เค็มๆมันๆนะครับ ไม่ปิดให้นั่นล่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ โอเคผมน่าจะได้ที่แล้วผม เดี๋ยวเราไป ลองชิมกันดูครับ โอเคครับ เปียก ข้าวโพด สาคู เปียกสาคูข้าวโพดขนุนนะ
เปียกข้าวโพดเพราะว่าข้าวโพดมากกว่าสาคูก็เป็นเปียกข้าวโพด
นั่นแหละตามใจเรียกอะไรครับผมขนมหวานน่ะ ง่ายๆครับ นี่ มีข้าวโพดมีขนุนมีสาคูครับผม โอเคครับ ครับผม <coughs> หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ครับ เราได้ใส่กะทิลงไปแล้ว ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวมาลองกันเลยครับ โอเค โอเคผมเราลองชิมกันเลยครับ ยังร้อนอยู่เลยครับ หอมนัวครับผม หอมหวาน อืม ได้ครับ หวานข้าวโพดสาคูครับผม ได้ผมอร่อยครับ ไม่หวานมาก ร้อนอยู่เลย เฮ้ยผม ชอบกดไลค์ผมฝากติดตามนะครับผม kpyyoutube ผม เดี๋ยวครับ